โอเคนะครับผมหลังจากที่เมื่อวาน ทำการฉีดพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อให้ลูกค้าแล้ววันนี้ก็พร้อมไปส่งมอบแล้วนะครับวันนี้วันนี้เราจะไป ชัยภูมินะครับกับเซลล์หนึ่ง เซลล์ประจำร้านของเราวันวันนี้ลูกค้าอยู่ชัยภูมินะครับประมาณสองร้อยเกือบเกือบสองร้อยโล ที่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันแล้ววันนี้เรียบร้อยแล้วเดิมนะครับ เราพวกเราไปนะครับแล้วก็ ใส่แมสพกแอลกอฮอล์ล้างมือทุกครั้ง เวลาที่กำลังอ่าเวลาที่เราลงจากรถนะครับผม ไปวันนี้พร้อมแล้ว เดินทาง เสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ ภารกิจส่งรถของเราที่จังหวัดชัยภูมินะครับผม ร้อนมาก
ร้อนร้อนร้อนพัก
ก็ เรียบร้อยแล้วเราสองคนเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผมวันนี้ ไม่ต้องแวะที่ไหนครับข้าวไม่ได้ห่อมากลับไปกินที่สีคิ้วลมรถเราดีกว่านะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณลูกค้าที่จังหวัดชัยภูมิอำเภอคอนสวรรค์นะครับผมที่ไปอุดหนุนสีคิ้วรถของเรานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับก็วันนี้ไม่ไกลมากวันนี้ต้องขอลารับรัว ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ